เรามาต่อกันในคุณลักษณะที่สามจากแปดลักษณะของการเป็นพี่เลี้ยงที่องค์กรไหนก็อยากได้นะฮะ คุณลักษณะที่สามครับ คือเข้าใจงานและเข้าใจองค์กรเนาะ แน่นอนครับคนที่เป็นพี่เลี้ยงเนี่ยจะต้องมาคอยสอนแนะ คอยให้คำปรึกษาแนะนำนะครับรวมทั้งคอยถ่ายทอดว่าองค์กรของเราเป็นอย่างไร องค์กรของเราดำเนินธุรกิจยังไงประวัติขององค์กรเราเป็นยังไงผู้บริหารของเราเป็นยังไงคู่แข่งคู่ค้าของเราเป็นยังไงบ้างนะครับ รวมทั้งไอ้ประวัติความเป็นมาที่ดีๆ คุณค่า culture วัฒนธรรมองค์กรเนี่ยจะต้องเอามาถ่ายทอดหรือมาเล่าให้กับ น้องเลี้ยงน้องใหม่ฟังนะครับ ดังนั้นถ้าพี่เลี้ยงไม่รู้ ปูมหลังประวัติความเป็นมาขององค์กรไม่รู้จักตัวองค์กรเอง ที่เรียกว่าแก้ไขส่วนนี้ ในขณะที่ตนเองก็มีประสบการณ์มาก่อนเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่แปลกๆเนาะ ลองจินตนาการดูเนาะถ้าเกิดสมมติว่าท่านเป็นน้องเลี้ยงเนี่ยเป็นพนักงานใหม่เข้ามาทำงานในองค์กรแล้วปรากฏว่า ท่านได้รับการมอบหมายให้ไปเป็นน้องเลี้ยงกับพี่เลี้ยงคนหนึ่งซึ่งไม่ค่อยรู้เรื่ององค์กรน่ะ ท่านอยากถามว่าเออผู้บริหารของเราแต่ละคนเนี่ยแต่ละท่านเนี่ยซึ่งมีอยู่หลายท่านเนาะมีสไตล์ยังไงบ้าง แต่พี่เลี้ยงบอกว่าเออพี่ก็ไม่ค่อยได้ใส่ใจเรื่องแบบเนี้ยท่านคิดว่ายังไงฮะ หรือน้องเลี้ยงถามว่า บริษัทเรามีบริษัทไหนเป็นคู่แข่งบ้างอะพี่แล้วคู่แข่งแต่ละรายเนี่ยมีความน่ากลัวหรือน่ากังวลใจเรื่องอะไรพี่เลี้ยงตอบว่าเออพี่ก็ไม่มั่นใจเพราะพี่ไม่เคยดูไม่เคยศึกษาเหมือนกันน่ะ มันจะเอาความเชื่อถือไว้วางใจอะไรกันมาถูกต้องไหมครับ ความรู้ความเชี่ยวชาญในงานเนี่ย มันเป็นพื้นฐานเนาะ ความเข้าใจในองค์กรมันก็เป็นพื้นฐานอีกเรื่องหนึ่งที่ทำให้คนมีความเชื่อถือมีความเชื่อมั่น ต่อกันนะฮะ และไม่เพียงแต่ ความรู้ความเข้าใจในงาน ในระดับพื้นฐานเท่านั้นนะครับคนที่เป็นพี่เลี้ยงเนี่ยจะต้องมีความรู้ความเข้าใจเรียกว่าต้องมีความเชี่ยวชาญในงานในระดับที่สามารถ ตอบปัญหาหรือสามารถตอบข้อซักถามกับน้องเลี้ยงในเรื่องต่างๆได้เลยคือถ้าไม่ชำนาญไม่เชี่ยวชาญในการทำงานแล้วแล้วก็นะครับมันมันคงยากเนาะที่จะสามารถตอบปัญหาหรือไขข้อข้องใจของน้องเลี้ยงได้ และ สมมุติลองนึกตามดูว่าถ้าน้องเลี้ยงมีประสบการณ์มีความสามารถมากกว่า ใครสักคนหนึ่งที่ได้รับมอบหมายให้มาเป็นพี่เลี้ยงเนี่ยมันจะเชื่อถือไว้ใจกันหรือเปล่านะครับนั่นคือเรื่องหนึ่งที่ทาง เอช อาร์ ของเราจะต้องดูให้ดี เรื่องถัดมาครับ เนื่องจากว่า พี่เลี้ยงเนี่ย จะต้องไปทำหน้าที่ในการ ถ่ายทอดทักษะประสบการณ์ไปบอกเล่าเรื่องที่ดีๆขององค์กร ไป สอนแนะให้น้องเลี้ยงเนี่ย ปรับความคิดปรับทัศนคติอะไรต่างๆของตัวเองเนี่ย คนที่เป็นพี่เลี้ยงก็ต้องมีความคิดทัศนคติอะไรที่ดี อยู่ในตัวด้วยนะฮะ คือเราจะเอาพี่เลี้ยงที่นิสัยแย่ๆความประพฤติแย่ๆมุมมองแย่ๆต่อองค์กร ต่อเพื่อนร่วมงานต่อผู้บังคับบัญชาเนี่ยไปสอนน้องเลี้ยงเนี่ยมันก็จะกลายเป็นเรื่องที่มัน แก้ไขส่วนนี้ มันเป็นเรื่องที่องค์กรไหนก็ยอมรับไม่ได้นะครับ ดังนั้นคุณลักษณะประการต่อไป ของพี่เลี้ยงก็คือจะต้องเป็นคนที่มีมนุษยสัมพันธ์ดีแล้วก็มีทัศนคติที่ดีเนาะไม่ว่าจะเป็นทัศนคติที่ดีต่องานต่อองค์กรต่อเพื่อนร่วมงานหรือว่าต่อลูกค้าก็แล้วแต่นะฮะ ผมคิดว่าคุณลักษณะข้อนี้เป็นคุณลักษณะที่สำคัญมากเนาะ อย่างที่บอกไปนะครับว่า ทัศนคติที่ดีเนี่ยมันทำให้คน เกิดการยอมรับกันแล้วก็มีปฏิสัมพันธ์ที่ดีระหว่างกันง่ายกว่า ท่านลองคิดง่ายๆอย่างนี้กันแล้วกันนะ ถ้าท่านไปทำงานกับใครสักคนหนึ่งที่มีแต่บ่นก่นด่าบริษัท มีแต่ ติติงมีแต่บ่นทุกวี่ทุกวันว่างานที่ทำเนี่ยมันยุ่งยากวุ่นวายเนี่ย ท่านจะรู้สึกยังไงครับ สมมติว่าถ้าน้องใหม่ไปอยู่กับพี่เลี้ยงที่ มีพฤติกรรมแบบนี้ก็คงจะบ่นเซ็งแล้วก็อยากจะลาออก ไปวันละสามเวลาหลังอาหารนะฮะ แต่ตรงกันข้ามนะครับถ้าเกิดน้องเลี้ยงสักคนหนึ่งไปอยู่กับพี่เลี้ยงที่ มีทัศนคติที่ดีมีมุมมองที่ดีมากๆเรียกว่ามี growth mindset เอางี้ก็แล้วกันเนาะเป็นคนที่มี mindset ที่ดี เขาก็จะซึมซับในสิ่งที่ดีๆเหล่านั้นน่ะเวลาที่เขาไปทำงานเนี่ยมันก็จะ เกิดผลลัพธ์ของงานที่ดีๆเกิดความสัมพันธ์ที่ ยอดเยี่ยมกับคนรอบข้างออกมานั่นเองนะครับนี่คือ พื้นฐานที่สำคัญมากนะครับ แต่ผมว่านะการที่มีทัศนคติที่ดีนะมันจะต้องควบคู่กับการที่ รู้จักที่จะสรรสร้างความสัมพันธ์คือมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีกับคนอื่นด้วยเนาะเพราะในงานของการเป็นพี่เลี้ยงเนี่ยมันจะต้องส่งเสริมให้กำลังใจกันกับคนที่เป็นน้องเลี้ยงคนที่อยู่รายรอบของตัวเองนั่นเองนะ อันที่สี่ไปแล้วนะต่อไปอันที่ห้าฮะคือพี่เลี้ยงจะต้องมี ทักษะในการสื่อสารโอ้มันสำคัญมากเลยนะไอ้ทักษะในการสื่อสารเนี่ยมันไม่ใช่ว่าคนที่ทำงานเก่งคนที่รู้งานเป็นอย่างดี จะมีความสามารถในการถ่ายทอดมีความสามารถในการบอกเล่ามีความสามารถในการถ่ายโยงสิ่งที่ตัวเองคิดสิ่งที่ตัวเองมีประสบการณ์เนี่ยไปสู่คนอื่นได้อย่างมีประสิทธิผลนะครับมันไม่ใช่อย่างนี้นะครับ เคยได้ยินไหมครับว่าคนบางคนน่ะพูดได้แต่พูดไม่เป็นนะ คือพูดได้เนี่ยหมายความว่า นึกอยากพูดอะไรก็พูดน่ะ ก็ได้ยินเสียงที่ออกมาจากปากอะแต่ไอ้พูดเป็นเนี่ยมันต้องดูกาลเทศะประกอบด้วยนะ มันต้องดูเงื่อนไขคุณสมบัติของผู้ฟังมันต้องดูลักษณะสารมันต้องดูอะไรต่างๆที่มันมีรายละเอียดอีกเยอะแยะดังนั้นคนที่เป็นพี่เลี้ยงเนี่ย นอกจากจะเก่งงานนอกจากจะมีความเชี่ยวชาญรอบรู้ในงานรอบรู้กับองค์กรแล้วเนี่ย ก็จำเป็นจะต้องมีความสามารถในการสื่อสารถ่ายทอดข้อมูลแบบนั้นออกมา สามารถที่จะบอกลำดับขั้นตอนของงานสามารถที่จะพูดคุยให้น้องเลี้ยงเข้าใจ งานจากเรื่องที่ยากๆให้เป็นเรื่องที่ง่ายๆได้นะครับ ในทำนองนึงก็สามารถที่จะไปช่วยประสานความสัมพันธ์กับคนอื่นๆ ที่จะต้องทำงานกับน้องเลี้ยงด้วย ด้วยความที่เป็นน้องใหม่อะเนาะ อาจจะไม่รู้จักทุกคน อาจจะยังไม่เก็ต ยังไม่เข้าใจรายละเอียดของงานทุกๆจุด ไม่รู้ว่างานบางอย่างจะต้องไปติดต่อกับหน่วยงานใดบ้าง เป็นไปได้เหมือนกันนะครับ ที่พี่เลี้ยงก็จะคอยไปให้คำแนะนำ คอยไป take action ในการไปช่วยเหลือตามบทบาทของคนที่เป็นหัวหน้านะ แน่นอนครับ คนที่เป็นหัวหน้านี่มีบทบาทหลักในเรื่องแบบนี้อยู่แล้วนะครับ ถ้าพี่เลี้ยงไปที่ไหนก็วงแตก หรือพูดจาตรงอย่างกระท่อ ไม่รู้จักกาลเทศะที่จะพูดคุยเนี่ย อย่าว่าแต่สอนงานไม่เป็น ทำให้ทำงานไม่ถูกต้องเลยครับ จะไปสื่อสารประสานงานกับใคร มันก็คงไม่ได้ผลอย่างที่ควรจะต้องเป็นถูกต้องไหมครับ เรื่องถัดไปครับ ผมคิดว่าคนที่เป็นพี่เลี้ยงเนี่ยเนาะ จะต้องมีทักษะในการให้คำปรึกษา คือนอกจากจะมีทักษะในการสื่อสารพูดคุยแล้วเนี่ย ทักษะการให้คำปรึกษาแนะนำ ผมว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากเนาะ เราจะอาจจะถ่ายทอดประสบการณ์ตัวเองผ่าน storytelling หรือเครื่องมืออื่นใดก็สุดแท้แต่จะใช้ สุดแท้แต่ว่าทาง เอช อาร์ เราจะต้องไปคิดว่า เออ มันจะต้องมีการฝึกอบรม มีการสอนแนะ มีการฝึกฝนให้พี่เลี้ยงมีทักษะความสามารถอะไรได้บ้าง แต่ทักษะความสามารถอันหนึ่งที่จำเป็นต้องมีคือทักษะการให้คำปรึกษา การให้คำปรึกษาไม่ได้ไม่ได้หมายถึงการการสั่ง ไม่ได้หมายถึงการบอกนะ แต่หมายถึงการตั้งคำถามนะครับ การฟังอ่ะ แล้วก็ตั้งคำถามเพื่อให้น้องเลี้ยงเนี่ยเขาคิดหาวิธีในการแก้ไขปัญหาของตัวเอง หรือการใช้คำถามเพื่อให้น้องเลี้ยง expose หรือเปิดเผย สิ่งที่ตัวเองคิด สิ่งที่ตัวเองอยากลงมือทำให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้นะครับ การให้คำปรึกษามันไม่ได้หมายถึงการให้คำปรึกษาในการแก้ไขปัญหาหรือปรับพฤติกรรมในเชิงจิตวิทยานะครับ แต่หมายถึงว่าเป็นการพูดคุยเพื่อที่จะให้น้องเลี้ยงเนี่ยได้เกิดการเรียนรู้ในสิ่งใหม่ๆ แล้วก็ transfer เข้าไปสู่การลงมือปฏิบัติของน้องเลี้ยง เกิดเป็นประสบการณ์ที่ถูกต้องในงานที่เขารับผิดชอบนะครับ คนเป็นที่ปรึกษาเนี่ยจะต้องมีทักษะความสามารถอย่างหนึ่งพื้นฐานเลยที่สำคัญมากคือรับฟังคนอื่นนะครับ เปิดใจกว้างกับความเห็นที่แตกต่างกันไป ในประสบการณ์เนาะผมเคยเจอที่ปรึกษาบางคนเนาะที่เรียกตัวเองว่าเป็นที่ปรึกษาเราทำงานในบทบาทที่ปรึกษาเนี่ยแต่ว่าไม่เปิดโอกาสให้คนที่มาขอคำปรึกษาได้พูดเลยอะคือเขาตั้งคำถามมา คือคนที่มาขอรับคำปรึกษาแนะนำเนี่ยมันจะมาพร้อมกับปัญหาแล้วก็คำถามเนาะแต่สิ่งที่สำคัญมากกว่าเลยก็คือที่ปรึกษาจะต้องตระหนักอยู่เสมอว่า ปัญหาที่คนหนึ่งเจอสถานการณ์ที่คนหนึ่งเจอเนี่ยเขาเจอในบริบทที่เราอาจจะไม่เข้าใจรายละเอียดในทุกๆเรื่อง สิ่งที่มันควรจะต้องเป็นของคนที่ทำหน้าที่ให้คำปรึกษาเนี่ยก็คือ เราพยายามสอบถาม พยายามพูดคุยเพื่อให้ผู้รับคำปรึกษาหรือผู้มาขอคำปรึกษาเนี่ยเขาอธิบายเขาเล่าสิ่งที่เขาเจอมา รวมทั้งสิ่งที่เขาคิด สิ่งที่เขามองว่ามันน่าจะช่วยแก้ไขปัญหาให้กับสถานการณ์แบบนี้ออกไปนะครับคนที่เป็นที่ปรึกษาจึงต้องมีความพร้อมที่จะรับฟังอ่ะ แล้วก็รู้จักที่จะตั้งคำถามอย่างที่ผมบอกไปก่อนที่จะให้ข้อเสนอแนะใดๆออกไป แน่นอนครับที่ปรึกษาก็ต้องมีความรู้มากกว่าที่ปรึกษาก็ต้องมีความสามารถมากกว่า แต่ไม่ใช่ว่าเราอยู่ในบริบทงานเดียวกับเขาไงฮะ เราไม่ได้อยู่ในสถานการณ์งานแบบที่ต้องเจอกับเขาอะเพื่อให้ได้ผลดีเราจึงต้องรับฟังเยอะๆก่อนทำความเข้าใจกับเรื่องนั้นให้มันถูกต้องครบถ้วนถี่ถ้วนก่อนแล้วหลังจากนั้นค่อยคุยกันว่าเออในมุมมองของเราเป็นแบบนี้เขาคิดยังไงกับมุมมองของเรามันน่าจะ ส่งผลดีมากกว่านะครับนั่นคือทักษะการให้คำปรึกษาที่เป็นเรื่องสำคัญมากอีกเรื่องนึงนอกเหนือจากเรื่องการสื่อสารอ่ะย้อนกลับไปเรื่องการสื่อสารสักนิดนึงก็แล้วกันนะครับ การสื่อสารเนี่ยถ้าใช้ได้ผลดีเนาะในมุมมองของผมนะ ผมว่าพี่เลี้ยงเนี่ยจะต้องรู้จักสไตล์ของน้องเลี้ยงเนาะ และผมก็แนะนำให้คนที่เป็นพี่เลี้ยงไปฟังใน People Mentor Podcast เนาะที่ผมพูดคุยถึงเรื่องของสไตล์ของคนทำงานสี่แบบตาม ดี ไอ เอส ซี นะครับ ก็จะรู้ว่าคนสไตล์ดีเป็นยังไง เขามีลักษณะแบบไหนนะครับชอบหรือไม่ชอบเรื่องใดจุดอ่อนจุดแข็งของเขาเป็นยังไงบ้างคนสไตล์ I สไตล์ S สไตล์ C เนี่ยที่รวมกันเป็น ดี ไอ เอส ซี เนี่ยนะครับคนสี่แบบเนี่ยเขามีลักษณะอย่างไรจุดอ่อนจุดแข็งของเขาเป็นแบบไหนนะครับแล้วก็มีจุดเด่นจุดด้อยแบบไหนแก้ไขส่วนนี้แล้วก็สิ่งที่เขาชอบหรือไม่ชอบเป็นยังไงบ้างก็จะได้ทำความเข้าใจแล้วก็นำไปใช้ประโยชน์ได้นะครับผมคิดว่า ดี ไอ เอส ซี เนี่ยเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังเลยเนาะแล้วก็เป็นพื้นฐานที่ควรจะต้องเรียนรู้เลยเพื่อให้เราสามารถสื่อสารพูดคุยกันได้มีประสิทธิผลมากขึ้นนะครับ คุณลักษณะที่เจ็ดครับใจเย็นเนาะจะผมใช้คำว่าใจเย็นเนี่ยมันสื่อความถึงเรื่องของการมีวุฒิภาวะทางอารมณ์นะมันยังเป็นคนที่สามารถควบคุมตนเองได้เป็นคนที่ไม่เร่งด่วนกับการตัดสินใจเรื่องใดไม่ใจร้อนน่ะไม่บุ่มบามนะครับเป็นคนที่สามารถรับฟังคนอื่นๆได้บางครั้งเราเจอน้องเลี้ยงที่เขาเจอปัญหาสารพัดเขามาบ่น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 ให้เราฟังอ่ะโอ้แต่เราของขึ้นตามเขาเลยอ่ะในขณะที่ในบทบาทหน้าที่ของความเป็นพี่เลี้ยงเนี่ยท่านคงจะต้องเป็นคนที่รองรับอารมณ์คนอื่นมากกว่าเนาะขอให้ท่านมองว่าไอ้ทักษะความสามารถแบบเนี้ยความสามารถในการควบคุมจัดการอารมณ์ตนเองจัดการอารมณ์คนอื่นเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นหรือว่าได้รับการถ่ายทอดโดยลักษณะทางพันธุกรรมเนาะแต่มันเป็นสิ่งที่สามารถฝึกฝนเรียนรู้กันได้อะมันเป็นสิ่งที่พอคนที่มีประสบการณ์เพิ่มมากขึ้นมันไม่ได้หมายความว่าเขาจะต้องมีวุฒิภาวะทางอารมณ์สูงมากขึ้นตามไปด้วยท่านก็จะเห็น คนที่มีประสบการณ์เยอะๆคนที่อายุงานเยอะๆบางคนเนี่ยเป็นคนอารมณ์ฉุนเฉียวเป็นคนที่ อารมณ์ร้อนแรงไม่รู้จักพูดคุยไม่รู้จักควบคุม สติไม่รู้จักควบคุมอารมณ์ของตัวเองท่านก็เห็นคนต่างๆแบบนี้เยอะแยะมากมาย เมื่อเราจะเลือกใครสักคนหนึ่งมาเป็นพี่เลี้ยงเนี่ย นอกเหนือจากเราจะต้องเทสด้วยว่าเขามีความรู้ความสามารถ ในงานมากน้อยแค่ไหนเขามีความเข้าใจในองค์กรมากน้อยแค่ไหนเขามีทักษะการสื่อสารมากน้อยแค่ไหน ท่านอย่าลืมด้วยนะ ว่าเราจะต้องเทสวุฒิภาวะทางอารมณ์ความเป็นผู้ใหญ่ของเขาด้วยนะครับเพราะ น้องเลี้ยงจะได้ซึมซับในสิ่งที่ มันควรจะต้องเป็น คนอยู่ใกล้ใครอ่ะก็มีแนวโน้มที่จะมีพฤติกรรมหรือการปฏิบัติแบบนั้นนะท่านสังเกตไหมครับ ลูกๆที่อยู่กับพ่อแม่ที่อารมณ์ฉุนเฉียวเป็นคนแบบ พูดจากระโชกโฮกฮากเป็นคนที่ ขวานผ่าซาก เป็นคนที่มีพฤติกรรมไม่น่ารักอ่ะยกตัวอย่างแบบ พื้นๆเลยนะ ลูกอยู่กับพ่อแม่ที่สูบบุหรี่ สำมะเลเทเมาเป็นคนที่เล่นการพนันน่ะ มันเป็นไปได้ยากเลยนะจะมีลูกที่เป็นเหมือนพ่อวันเฉลิมอะ ที่จะแหกเหล่าแหกกอเป็นคนดีเป็นคนที่ฝักใฝ่ธรรมะส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมุ่งไปในทางเดียวกันเขาเรียกว่าลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นไงนั่นคือ คติสอนใจของคนไทยในสมัยโบราณจนกระทั่งถึงปัจจุบันเนี่ยผมว่ามันก็ยังคงใช้ได้อยู่นะฮะ ดังนั้นถ้าอยากให้น้องเลี้ยงเป็นคนที่มีวุฒิภาวะทางอารมณ์เป็นคนที่มีความสามารถในการควบคุมจัดการอารมณ์ตนเองได้ในแต่ละสถานการณ์เนี่ยท่านต้องเอาพี่เลี้ยงที่มีความสามารถในการจัดการเรื่องแบบนี้เข้ามาได้ มาเป็นพี่เลี้ยงมาทำหน้าที่เป็นผู้ถ่ายทอดเป็นผู้ให้คำแนะนำนั่นเองนะฮะ เรื่องสุดท้ายเรื่องที่แปดครับ พี่เลี้ยงก็ต้องมีความสามารถในการสร้างแรงจูงใจให้กับคนอื่นได้ โดยเฉพาะการพูดเพื่อให้กำลังใจอธิบายง่ายๆอย่างนี้ก็แล้วกันเนาะ คือการสร้างแรงจูงใจของคนที่เป็นพี่เลี้ยงเนี่ย มีพฤติกรรมการปฏิบัติอย่างง่ายๆเลยก็คือการการสร้างแรงจูงใจโดยการพูดนะครับพูดให้กำลังใจเนี่ยการพูดให้กำลังใจเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากเนาะเพราะว่า คนที่เป็นน้องเลี้ยงเนี่ยโดยธรรมดาก็จะมีปัญหามีข้อขัดข้องหมองใจมีอุปสรรคอะไรต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตการทำงานของเขาแหละ เมื่อเขามาหาพี่เลี้ยงเขาก็อยากจะได้รับคำปรึกษาแนะนำอะไรออกไปนะครับ โดยเฉพาะเมื่อเกิดปัญหาคับข้องใจอึดอัดใจ จากผู้บังคับบัญชาซึ่งบางทีนะ ผู้บังคับบัญชาคนนั้นก็ไม่ได้เป็นผู้บังคับบัญชาของพี่เลี้ยงเลยนะเพราะพี่เลี้ยงอาจจะเป็นพี่เลี้ยงจากต่างหน่วยงานมาถูกต้องไหมครับ แต่ถ้ามาถึงปุ๊บพี่เลี้ยงก็คอยผสมโรงนะครับพี่เลี้ยงก็ไม่ได้ทำหน้าที่บทบาท ของตัวเองที่มันควรจะต้องเป็น ถ้าจะพูดกันง่ายๆเนาะนอกเหนือจากการ มีความสามารถในการพูดเพื่อให้กำลังใจกันแล้วเนี่ย ทักษะความสามารถที่ต้องมีควบคู่กันเลยคือทักษะการสื่อสาร ผมถึงพูดถึงเรื่องคุณลักษณะสำคัญอีกเรื่องหนึ่งของคนที่เป็นพี่เลี้ยงคือมีความสามารถในการสื่อสาร แล้วก็ความสามารถในการสื่อสารด้วยการพูดเพื่อโน้มน้าวใจเพื่อสร้างแรงจูงใจเพื่อกระตุ้น ให้กำลังใจคนนี่แหละ ก็เป็นเรื่องสำคัญที่ พี่เลี้ยงจะต้องได้รับการอบรมบ่มเพาะเนาะ เพราะทักษะความสามารถแบบนี้มันไม่ได้เกิดขึ้น กับประสบการณ์ หรือว่าจำนวน year service จำนวนปีที่คนที่เป็นพี่เลี้ยงมาทำงานแต่อย่างใดนะฮะ และแน่นอนครับจากที่บอกไปเนี่ย คุณผู้ฟังก็จะเห็นว่า พื้นฐานอีกเรื่องนึงที่สำคัญมากเลย ที่เกี่ยวเนื่องเชื่อมโยงกับความสามารถในการพูดให้กำลังใจเนี่ย คือ คนที่เป็นพี่เลี้ยงนี่แหละ จะต้องเป็นคนที่มี mindset ที่ถูกต้องเนาะ จะต้องเป็นคนที่คิดดีคิดเป็นคิดถูกอะ่ะ ต้องรู้ว่าในสถานการณ์ใดๆควรจะต้องปฏิบัติอย่างไร เมื่อเจอปัญหาอุปสรรคในเรื่องใด ควรจะต้องคิดอ่าน แล้วไปหาวิธีการลงมือจัดการกับ ปัญหาหรืออุปสรรคต่างๆนั้นอย่างไร และต้องเป็นคนที่จะต้องมีความสามารถในการจัดการหรือทำเรื่องแบบนี้ได้ ด้วยตนเองด้วยนะ คือรู้แต่ทฤษฎี แล้วในชีวิตจริงในการปฏิบัติของตัวเองตัวเองไม่ได้ทำอ่ะ คือบอกกับน้องเลี้ยงว่า เอ้ย เวลาเธอเจอปัญหาเธอจะต้อง เป็นคนคิดบวกนะคิดบวกนะ แต่ไม่รู้ว่า ไอ้การคิดบวกเนี่ยในความหมายที่แท้จริง หรือในการปฏิบัติที่มันควรจะต้องเป็นในแต่ละสถานการณ์เป็นอย่างไร เพราะพี่เลี้ยงก็มีประสบการณ์ใน การคิดบวกในลักษณะแบบนั้นมาก่อนนะครับ มันมันไม่เกิดประโยชน์นะ อย่าลืมนะ ยกตัวอย่างเรื่องการคิดบวกนะ การคิดบวกไม่ใช่แค่คิดนะ แต่มันต้องลงมือทำด้วย โอเคไหมฮะ คือถ้าคิดเฉยๆแต่ไม่ลงมือทำเขาเรียกว่าการคิดบวกแบบ เพ้อเจ้อนะฮะ การคิดบวกแบบ เพ้อฝันที่ไม่มีทางที่เกิดผลในชีวิตจริง ถ้าเราเจอปัญหาเรื่องใดแล้วเราคิดบวก เราต้องมองว่าเอ้ยปัญหาเนี่ยมันสร้างประสบการณ์ความ ความสามารถในการทำงานอะไรใหม่ๆให้กับเรา มันคือโอกาสที่จะทำให้เราได้ พิสูจน์ฝีมือพิสูจน์ผลงาน แต่เราต้องเราต้องลงมือทำเมื่อเกิดปัญหาอุปสรรคเกิดขึ้น โดยการไปเรียนรู้จากเทคนิควิธีไปเรียนรู้จากคนอื่น ไปสอบถามไปปรึกษาหารือกับผู้บังคับบัญชา แล้วก็มา จัดการกับปัญหานั้นให้เกิดผลลุล่วงไปถูกต้องไหมครับ มันจึงจะเป็นการคิดบวกในทางที่ถูกต้องเขาเรียกคิดบวกในโลกของความเป็นจริง จะต้องมีการลงมือทำประกอบด้วยนั่นเองนะครับ เอาล่ะครับ ผมเชื่อว่าในสอง อี พี เนี้ย ท่านก็น่าจะ พอเห็นภาพแล้วล่ะครับว่า คุณลักษณะของคนที่เป็นพี่เลี้ยงเนี่ยมันน่าจะเป็นประมาณไหนบ้างนะครับ เวลาที่ องค์กรจะไปกำหนดเกณฑ์กำหนดกติกาในการที่จะคัดเลือกพนักงานสักคนหนึ่งหลายๆคนเนี่ยมาเป็นพี่เลี้ยง ก็จะได้มี มีแนวในการปฏิบัติสิ่งที่ผมได้คุยไปในรายละเอียดเนี่ยก็คือ ส่วนที่สามารถเอาไปกำหนดเป็นตัวชี้วัดพฤติกรรม ที่จะเอามาใช้สำหรับการออกแบบเครื่องมือในการทดสอบหรือประเมินเพื่อคัดเลือกใครสักคนหนึ่งไปเป็นพี่เลี้ยงนะครับ เดี๋ยวผมจะเพิ่มเติมอย่างนี้ก็แล้วกันนะครับ ใน episode ต่อๆไปนะครับ ผมจะคุยให้ฟังว่าเวลาที่ท่านทำระบบพี่เลี้ยงขึ้นมาในองค์กรของท่านเนี่ย มันมีข้อที่ทาง เอช อาร์ เองควรจะต้องใส่ใจหรือระมัดระวังในเรื่องของอะไรบ้าง อันนี้อยากจะคุยเพิ่มเติมให้ฟังเป็นพิเศษ พอได้พูดคุยแตะไว้เลยบ้างในหลายๆเรื่องที่ได้คุยไปในสอง episode นี้นะฮะ อย่าลืมติดตาม เอช อาร์ Companion Podcast และ Podcast รายการอื่นๆของผมชัชวาล อรวงศ์ศุภทัตครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟัง เอช อาร์ Companion Podcast พบกันใน episode หน้าครับ สวัสดีครับ